ใครที่มีโอกาสไปดู bleach เทพมรณะสงครามเลือดพันปีมานะครับผมก็น่าจะเห็นเพลงปิดของ bleach เทพมรณะสงครามเลือดพันปีนั้นเป็น teaser ของดาบฟันวิญญาณนะครับผมที่เรียงรายอย่างสวยงามซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาจัดอันดับสิบดาบฟันวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดโดยสิบอันดับนี้นะครับผมผมไปเอามาจากเว็บบอร์ดต่างๆนะครับถ้าเพื่อนๆว่าดาบฟันวิญญาณเล่มไหนแข็งแกร่งเจ๋งเท่แต่ไม่มีในจัดอันดับนี้ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีชาวอนิเมะทุกคนแล้วก็แฟนๆเรื่อง bleach เทพมรณะทุกคนเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ยกเว้น dislike ให้ผมด้วยแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมอันดับที่สิบชินโซดาบฟันวิญญาณที่ยืดหดได้อย่างอิสระและรวดเร็วจนแทบมองไม่ทันการปลดปล่อยดาบจะมีความยาวสูงสุดที่สิบสามกิโลเมตรแต่ที่เด็ดนั้นอยู่ที่การหดและยืดตัวของใบดาบโดยเวลาที่ใบดาบยืดหรือหดตัวมันจะกลายเป็นสภาพเป็นพิษเล็กๆชั่วขณะซึ่งด้านในของคมดาบนั้นมีพิษที่มีกรดหลอนทำลายเซลล์ได้เลยนะครับซึ่งเป็นดาบที่โกงนะฮะโกงโกงอยู่แหละเจ้าของคืองินอดีตหัวหน้าหน่วยที่สาม
挽回。試しにの槍。
อันดับที่เก้าซาบิมารุดาบฟันวิญญาณที่มีรูปร่างจะเถอะทะแต่พลังทำลายล้างนั้นถือว่าอยู่ในระดับสูงโครงกระดูกแต่ละข้อที่เลื่อยเหมือนงูใหญ่สามารถแยกและรวมเข้าหากันได้อย่างอิสระความร้ายกาจอยู่ในขั้นสมบูรณ์ที่รูปร่างนั้นจะมีการกระชับขึ้นมากและระดับการโจมตีที่รุนแรงขึ้นหลายเท่าเจ้าของคืออาบาไลเลนจิรองหัวหน้าหน่วยที่หก
ヒヒよ、サビマル。
อันดับที่แปดซันเงสึดาบฟันวิญญาณที่มีจุดเด่นในเรื่องการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วท่าไม้ตายของซันเงสึคือการปล่อยพลังที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงออกมาโจมตีในระยะใกล้และไกลซึ่งในระดับความรุนแรงนั้นขึ้นอยู่กับสภาพของผู้ครอบครองเป็นสำคัญส่วนการปลดปล่อยในฉบับสมบูรณ์ซันเงสึจะกลายสภาพเป็นดาบคู่เอาจริงๆนะดาบของพระเอกอะนะเจ้าของคืออิจิโกะตัวแทนยมทูตคือดาบอันนี้คือมันมันมีขั้นสุดท้ายด้วยนี่ผมจำได้คือแบบระดับอืมไอเซนยังอืมโดนเข้าไปทีไอเซนยังไม่เชื่อว่ามันเก่ง
モケス。
อันดับที่เจ็ด ซึซึเมะบาจิ ดาบฟันวิญญาณแห่งการลอบสังหาร ที่มีอานุภาพการจู่โจมอันเฉียบขาด จะสร้างตาแห่งความตายขึ้นมาบนร่างของผู้ที่ถูกโจมตี และหากโจมตีซ้ำในจุดเดิมศัตรูก็จะตายห่าทันที เรียกว่าเป็นดาบฟันวิญญาณที่มีชิไคร้ายกาจจัดๆ ร้ายกาจกว่าบังไคด้วยบางทีนะ แต่ผู้ที่จะใช้ความสามารถนี้ได้ นั้นต้องเป็นมือสังหารที่ถนัดการลอบโจมตี สำหรับการปลดปล่อยในขั้นบังไคนั้น คำปลดปล่อยของซึซึเมะบาจิคือ จาคุโฮไรโคเบน โดยตัวดาบจะเปลี่ยนสภาพเป็นบ้องข้าวหลาม <laughs> ผมพูดเล่นนะ จะเปลี่ยนเป็นดาบติดแขน คล้ายขีปนาวุธที่มีพลังทำลายล้างสูง แต่จะใช้ได้เพียงแค่วันละสามครั้งเท่านั้น ซึ่งถือเป็นท่าที่ชุยฟงไม่ค่อยชอบชื่นชอบใจกันสักเท่าไหร่ เพราะขนาดที่มันใหญ่บึ้มคือลือน่ะคือลือ กับน้ำหนักที่มากทำให้เคลื่อนไหวไม่ค่อยจะสะดวกสักเท่าไหร่ มันไม่เหมาะกับมือสังหารนะครับ เอาจริงๆ เจ้าของดาบคือชุยฟง หัวหน้าหน่วยที่สอง
弱砲来光弁。
หก เซนบงซากุระ ดาบฟันวิญญาณที่มีความสง่างามที่สุด การโจมตีของเซนบงซากุระคือการเปลี่ยนใบดาบให้แตกตัวเป็นซากุระที่มีความคมกริบจำนวนนับพัน ออกมาโจมตีเป้าหมายจากรอบทิศรอบทางโดยไม่มีช่องโหว่ ในขณะเดียวกันก็ยังเปลี่ยนมาเป็นเกราะป้องกันร่างกายผู้ใช้ได้อีกต่างหาก การปลดปล่อยสวัสดิกะหรือบังไคคือเซนบงซากุระคางเงโยชิ เจ้าของคือเบียคุยะหัวหน้าหน่วยที่หก อยู่อันดับหกพอดีด้วย
挽回。千本桜、影吉。
อันดับที่ห้า เฮียวรินมารุ ดาบฟันวิญญาณสายน้ำแข็งที่เชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุด โดยสามารถเปลี่ยนแปลงและควบคุมสภาพอากาศได้ การโจมตีทั่วไปของเฮียวรินมารุ คือการแช่แข็งเป้าหมาย ในขั้นสมบูรณ์จะสามารถแช่แข็งทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นดินน้ำฟ้าฝนหรืออะไรก็ได้ ในเวลา สี่ วินาที แต่จุดอ่อนคือมีระยะเวลาจำกัดในการใช้คำปลดปล่อยบังไค ไดกูเรน เฮียวมารุ เจ้าของดาบคือฮิสึคยะโทจิโร่ หัวหน้าหน่วยที่สิบ
挽回。大グレン勝利
อันดับที่สี่ โซดาโนะชิรายุกิ ดาบฟันวิญญาณที่ได้ชื่อว่าสวยงามที่สุดในโซโซไซตี้ การโจมตีของดาบคือการสร้างพายุหิมะที่สามารถแช่แข็งได้ทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นวัตถุหรือแม้แต่วิถีทำลาย โดยเฉพาะในขั้นบังไคที่สามารถแช่แข็งได้ในพริบตา แต่ก็มีความเสี่ยงสูงต่อตัวผู้ใช้ ซึ่งต้องใช้อย่างระมัดระวัง ผู้ใช้คือลูเคีย
挽回。八花の咎め。
これでとどめだ。
อันดับที่สาม เบนิฮิเมะ ดาบฟันวิญญาณที่น่าจะสมบูรณ์แบบไม่ว่าจะโจมตีหรือตั้งรับ สร้างคลื่นสีแดงคล้ายเซโร่ของอารันคา โจมตีและกลายเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งเรียกว่าโล่หมอกโลหิต ส่วนในขั้นบังไคนั้นคือ พลังในการแก้ไขขึ้นมาใหม่ ในสิ่งที่สูญเสียไป และก็สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ เท่าที่เห็นคือการซ่อมแซมร่างกายที่สูญเสียไปให้กลับคืนมาได้ ผู้ใช้คืออุราฮาระคิสึเกะ อดีตหัวหน้าหน่วยที่สิบสอง
火種を煽る風。集いて惑うな。我が指を見よ。砲弾、発進。
อันดับที่สอง ริวจินจักกะ ดาบฟันวิญญาณสายเพลิงโบราณที่แข็งแกร่งที่สุดในโซโซไซตี้ การโจมตีของริวจินจักกะ จะสร้างเปลวเพลิงออกมาแผดเผาทุกสรรพสิ่ง ให้มอดไหม้กลายเป็นธุลีในขั้นบังไคร่างของผู้ใช้ และดาบจะถูกสวมคลุมด้วยเพลิงที่ร้อนดังพระอาทิตย์ ทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงได้เลยทีเดียวเชียว พูดง่ายๆก็คือพลังก็คือเผาทุกอย่างทุกสรรพสิ่งให้เป็นธุลี ก็ตามชื่อเลยครับ ทั้งบังไคและชี้ไค คือโหดเหี้ยมมากๆ ผู้ใช้คือปู่ยามะหัวหน้าหน่วยที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่ง เคียวกะซุยเกสึ ดาบฟันวิญญาณที่ไม่มีอานุภาพในการฟาดฟันแต่ประการใด แต่ความสามารถของเคียวกะซุยเกสึคือการสะกดโดยสมบูรณ์ ซึ่งจะควบคุมประสาทสัมผัสของเป้าหมายทั้งรูปร่าง ปริมาณ มวลสารและกลิ่น ให้ถูกเข้าใจผิด เป้าหมายที่ได้เห็นการปลดปล่อยแม้เพียงครั้งเดียวก็จะถูกสะกดไปตลอดกาล ที่พูดมานี่คือยังชี้ใครอยู่เลยนะครับ เพราะบางใครมันยังไม่เปิดเผยเลย หรือถ้าเปิดเผยแล้วก็เม้นใต้คลิปกันนะฮะ ผู้ใช้ไอเซน อดีตหัวหน้าหน่วยที่ห้า แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ สิบ อันดับดาบฟันวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดที่ผมไปเอามาจากเว็บบอร์ดนะครับ ซึ่งดาบฟันวิญญาณผมว่ามีหลายๆเล่มที่แข็งแกร่งกว่าในจัดอันดับนี้ แต่ผมก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงอะไร ซึ่งเพื่อนๆว่าดาบฟันวิญญาณเล่มไหนที่แข็งแกร่งกว่าใน สิบ อันดับนี้ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ หรือดาบฟันวิญญาณที่เพื่อนๆชื่นชอบก็สามารถคอมเมนต์กันได้เหมือนกันนะครับผมคอมเมนต์กันมาพูดคุย ถ้าไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็สาธุเก้าเก้ามาก็ได้ครับ ข้อมูลที่ผมนำเอามาผิดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ยกเว้น dislike ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผม